สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซ้อมเป็นชาวสามย่านกันไลฟ์สไตล์ชิคๆเก๋ๆ
จริงๆ ย่านนี้เราเห็นว่ามันมีโซนอาหารมหาวิทยาลัย
อืม
ห้างสรรพสินค้า ตลาดสดสามย่านเนี่ยตั้งแต่สมัยพี่เรียนมหาวิทยาลัยมันก็ยังมีอยู่
ค่ะ
ร้านดังๆ มันก็ยังขายถึงปัจจุบันนี้อยู่ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยครับ
ค่ะ
ที่นี่มันเป็นแหล่งวัฒนธรรมอันนึงทำให้ทุกวัยสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งของทำเลจุฬาสามย่าน
จากที่แพมเดินดูรอบๆอะคือชอบแบบถูกใจมากเลยอะ
ชอบไหม ที่ดินพระราม 4 ติดท็อป 10 ราคาที่ดินที่สูงที่สุดในประเทศไทย 10 ปีติดต่อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องราคาตก
โห
คือซื้อไปคุณมีแต่
ค่ะ
value ที่ขึ้น
แพมรู้สึกว่าทำเลดีแบบเนี้ยคือจะอาศัยอยู่เองก็ดีหรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนก็คุ้มซึ่งมันสามารถ
ลงทุนก็ได้ใช่
connect กับทุกไลฟ์สไตล์ได้เลยอะ เราอยากให้คุณได้บ้านที่ชอบกับทำเลที่ใช่ จะชอบแบบไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะคะที่ DDproperty บอกเลยว่ามีเพียบ